สวัสดีเพื่อนๆชาว DIY of Things ทุกคนนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มความแข็งแรงของชิ้นงาน 3D Print นะครับ แบบเฉพาะจุดนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยสามารถทำได้บน prusaSlicer BambuStudio Orca Slicer นะครับ Slicer 3 ตัวเนี้ยสามารถทำได้นะครับ ซึ่งวิธีการนี้นะครับ มันจะทำให้เราสามารถกำหนดค่านะครับ อย่างที่เราจะมาทำวันนี้เราจะกำหนดค่าผนังให้กับบางจุดนะครับ อย่างเช่นรูที่จะรับแรงนะครับ เราจะเพิ่มผนังเข้าไปเนี่ย วิธีการนี้จะสามารถทำได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเพิ่มผนังทุกตำแหน่งนะครับ ก็ถ้ายังไงพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก็ก่อนไปดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DIY of Things ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลย เราจะมาเจอชิ้นงานของเราแบบนี้นะครับ สมมุติว่านี่คือชิ้นงานของเรา ซึ่งผมอยากจะนะครับทำให้รูพวกนี้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ ตอนนี้ลองสไลด์ดูก่อนนะครับ ลองสไลด์แล้วก็ดูว่าตัวผนังเนี่ยมันกี่ชั้นนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่าเราเลือกไว้เป็นผนัง 3 ชั้นนะครับ ตอนนี้ก็ผนัง 3 ชั้นนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราอยากจะทำให้ผนังตรงนี้เป็น 6 ชั้นล่ะนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ตรงนี้มันจะช่วยในการเพิ่มความแข็งแรงของชิ้นงานของเรานะครับ หรือว่าแล้วแต่เราจะดีไซน์เลย เพราะวิธีการนี้เนี่ยมันสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่าง มันไม่ได้จะตั้งค่าเฉพาะผนังได้อย่างเดียว มันตั้งค่าอื่นๆได้อีกด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้แนะนำแค่ผนังก่อน โอเค วิธีการนะครับ วิธีการ ให้เรากลับไปที่ prepare นะครับ นี่ที่ชิ้นงานของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มรูนี้นะครับ ให้มันมีผนัง 6 ชั้น วิธีการให้เราเลือกจาก process ตรงนี้นะครับ ไปเป็นที่ object ก่อน จากนั้นนะครับ คลิกไปที่ชิ้นงานของเรา แล้วก็คลิกขวา เลือก add modifier นะครับ modifier เนี่ย มันจะเป็นobject เป็นวัตถุที่เราสามารถกำหนดค่าได้ ซึ่ง modifier มันจะมีหลากหลายรูปแบบให้เราใช้งานนะครับ มีเป็นกล่อง มีเป็น cylinder นะครับ มีเป็น sphere นะครับนะแล้วแต่หรือว่าเราจะโหลดโมเดลเข้ามาก็ได้นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราจะต้องโหลดตัว Object ให้ใกล้เคียงกับตัวจุดที่เราจะแก้ไขนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นรูกลมๆตรงนี้ใช่ไหม เราก็ต้องเลือกเป็น cylinder นะนะครับ add modifier cylinder นะครับ ออกมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ เลื่อน นะครับ อันนี้ผมกด Ctrl 1นะครับ Ctrl 1จะเป็นคำสั่งให้เราดู Top View นะครับ เราจะต้องเลื่อนเจ้าตัวนี้ให้ไปอยู่ตรงกลางนะครับ จากนั้นเราก็ปรับขนาดครับ ตรงกลางของรูที่เราจะทำการแก้ไขนะครับ เราก็ปรับขนาดแบบนี้ นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ ปรับ ตำแหน่งนะครับ ให้เจ้าตัวนี้อยู่ใน รูนี้นะครับ แนะนำนิดนึงถ้าสมมุติว่าเราจะทำการปรับนะครับ ย้ายเนี่ย ถ้าเป็นชิ้นงานที่มี top layer กับ bottom layer อยู่ เราพยายามปรับให้ตัว modifier นะครับ ไม่เกินขอบขึ้นมา เพราะถ้าเกินขอบขึ้นมา มันมักจะทำให้ผิวงาน มีลักษณะที่แปลกไปนะครับ แปลกไปยังไง เดี๋ยวลองทำให้ดูแล้วกันอ่ะนะครับ สมมุติว่าอันนี้ผมเกินขึ้นมาก่อน นะครับmodifier นะ โอเค จากนั้นนะครับ ที่ modifier เราจะทำการกำหนดผนังให้เป็น 6 ชั้นใช่ไหม เราคลิกไปนะครับ จากนั้นเรามาดูที่ตรงด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี quality มี strength นะครับ strength มันจะมี wall loop อยู่ เห็นไหมครับ มันจะเหมือนกับ config ที่เป็น global เลยนะครับ แต่ว่าบางฟีเจอร์มันตัดออกไปนะครับ มันจะมีไม่ครบ แต่อย่าง wall loop เนี่ยมี ผมใส่ไปเป็น 6 นะครับ ใส่ไปเป็น 6 นี่นะครับ ใส่ไปเป็น 6 จากนั้นนะครับ กดสไลด์ดูนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ พอสไลด์เสร็จแล้วเราเห็นไหมครับ มันจะมีผนัง 6 ชั้นละ 1 2 3 4 5 6 นะครับ นี่เป็นผนัง 6 ชั้นนะครับ แบบนี้นี่เองเราจะสามารถทำความแข็งแรงให้กับชิ้นงานของเราได้นะครับ แต่ทีนี้ที่ผมบอกพอมันเกินขึ้นมาเห็นไหมครับ มันทำให้กระทบกับตัวผิวชิ้นงานด้านบนนะครับ ด้านล่างไม่เป็นไร นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องย้ายตำแหน่ง modifier เนี่ย ขยับลงไปนิดหนึ่ง นะครับ แบบนี้ แล้วลองสไลด์ใหม่ นะครับ ลองสไลด์ใหม่แล้วลองดูผลงานนะครับเห็นไหมครับ มันไม่กระทบแล้วนะครับ มันไม่กระทบกับชิ้นงานด้านบนสุด แล้วเราลองเลื่อนลงไปดูนะครับ ผนังก็ยังเป็น 6 ชั้นอยู่ เห็นไหมครับ แบบนี้วิธีการนะครับ ง่ายๆแบบนี้ และทีนี้ถ้าเราอยากจะ ทำกับช่องอื่นๆนะครับ เราก็สามารถที่จะ copy modifier นะครับ ออกมาแล้วก็ นี่นะครับ มันก็จะมาอยู่ด้านนี้ ผม Ctrl C Ctrl V นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ตัว move เนี่ย ในการ move เข้าไปตำแหน่งที่เราต้องการ นะครับ นี่ จากนั้นก็กดสไลด์นะครับ เท่านี้นะครับทั้ง 3 รูตรงนี้นะครับ มันก็จะเพิ่มผนังเข้าไป เพิ่มความแข็งแรงเข้าไป เราสามารถใช้เทคนิคนี้เนี่ยในการเพิ่มอย่างเช่นรูที่จะสำหรับขันสกรูนะครับ ผนังเราอาจจะปริ้นชิ้นงานนั้นแค่ผนัง 2 ชั้น แต่ในจุดที่เราขันสกรูเราอาจจะใส่ไป 6 ชั้นก็ได้เพื่อความแข็งแรงนะครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่เอามาแชร์กันวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เทคนิคนี้เนี่ยที่ผมบอกไว้ด้วยว่าคือมันสามารถที่จะปรับปรุงค่าอื่นได้อีกนะครับ นี่ลองไปเล่นกันดูได้นะครับ Quality นะครับ Infill นะครับ Pattern นะครับ พวกนี้มันปรับได้หมดนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้นะครับ เท่านี้นะครับกับการใช้งาน modifier นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DIY of Things ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ